ส่งปูอ่ะ
อ่ะเปลือกหอยค่ะ สวยๆค่ะ
อ๋อเหรอ นึกว่าปู
โอ้
ยายพาชมเปลือกหอย
บุกว่าเลยฝนวิ่งถือเบ็ดเก็บไม่ทันเลย
ตามชายหาดเนาะค่ะเนาะ
นั่งไหนกันมาไม่ใช่
เนี่ยจ้ะ
นั่งอย่างเงี้ย
เหรอ
สวยงามมากค่ะ
ชันมาก ต้องใส่แมงกะพรุนใช่ใช่จริงๆมัน
ใช่
ขาว
แต่
เฟสนี่หัว
นะคะมองเป็นศิลปะ
แนว
น้ำมันขึ้นร้ายคืนนี่ก็มาหมดแหละแล้วก็เช้าเนี่ย
สวยมากค่ะ นี่จ้ะ
ถ้าไม่คันนี่ไม่ขึ้นหรอกเมื่อคืนนะ
อุพเจ้าช่วย
นอนเช้าอะไรเงี้ย
อันนี้ก็
เออ
เป็นโตใหญ่เนาะค่ะเนาะ
คนเดียวในห้องนั้นไม่มีใครนอน
โอ้โหแต่ละคนใช้เงินหมดแล้ว
หอยก็มีตาม
ไล่
เวลาของเพิ่นเนาะค่ะ
ไล่ไล่ส่งสาวห้องทีละคนทีละคนเลยอะผมจะถึงห้องได้
นี่จ้ะ สวยงามมากค่ะ
เที่ยงคืนเลยผมมาเข้าห้องเมื่อคืนนะ
ขาวเนาะค่ะเนาะ
ไล่ส่งออฟฟิศทีละห้องละห้องละห้อง
โดนการขัด ฟอกโดยทรายเนาะค่ะ
เดี๋ยวก็รองเท้าอยู่นี่เดี๋ยวรองเท้าอยู่สระน้ำโอ้ย
เวลาคลื่นซัดมาเนาะค่ะเนาะ
คนสองคน
นี่ค่ะ
ตามทางคนยังอยู่
อยู่ตามธรรมชาติเนี่ยค่ะ
เออ เช้ามาหารองเท้าไม่เจอ
ไปค่ะพาพี่ๆไปชมต่อเนาะค่ะเนาะ
ไอ้ที่ที่ไอ้เต้ว่าเท้าผมหาย
นี่แหละค่ะ
จะไปรู้ว่าเราไว้ไหนล่ะ
สวยงามเนาะค่ะนี่ค่ะสีขาวเนาะค่ะ
ส่ง กุ้งเข้าส่งยุ้ยเข้าส่งกิ๊กเข้า
สีน้ำตาลอ่อนก็มีเนาะค่ะ
เจ๊เจพี่แอนอยู่
นี่ค่ะ นี่คือ
แอนไม่
เปลือกหอยเนาะค่ะเนาะ
เลิก
เอางานไม่จบเลย
ผมบอกให้เข้าห้องนอนเลย
ไปชมต่อนะคะอู้ยนี่ค่ะ เต็มเลยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเมื่อคืนนี่คลื่นก็จะแห้งเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ
เมาแป้นเลย
หอยเปลือกหอยก็สิซัดเข้าฝั่งเนาะค่ะ
ปีหน้าปีหน้าก็แน่
ค่ะ สวยงามค่ะเป็นระยิบระยับเนาะค่ะเนาะ
ตอนนี้มันเปิดนะ
เพราะว่าสีขาวของเปลือกหอยเนาะค่ะ
ผู้ชายคนหนึ่งต้องสาม
นี่ค่ะ
เพราะวันกลางคืน
เต็มเลยนี่ล้วนแล้วแต่เปลือกหอยเนาะค่ะเนาะนี่ขาวงาม
เช้ามา
อุ้ยถ้าเก็บไปลอย
สัก
ได้คือสิดีเนาะค่ะนี่ค่ะ
สองคืนดีกว่า เออสอง
ขาวสะอาดมากเนาะค่ะ นี่ค่ะย่าหยิบขึ้นมาเนี่ยค่ะ
ผมเนี่ยผมว่ายกคนชอบผมอยากไปอยู่
ขาวขาว ค่ะสวยค่ะ
เดี๋ยวลองไปสนุกดูก่อนน้องบอกว่ามันไม่พอ
ธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ
ได้เอาเกาะสักเกาะ
นี่บ่ที่มันเป็นรอยไปลอยเป็นผ้าม่านเนาะค่ะ นี่ค่ะสวยสวยค่ะ นี่นี่ยิ่งสวยมากเลยค่ะ ใสกิ๊กเลยเนาะค่ะ นี่ค่ะ เปลือกหอยทั้งนั้นเลยเนาะค่ะเนี่ย สวยเนาะค่ะเนาะธรรมชาติเนาะค่ะ เดี๋ยวย่าพาไปชม เปลือกใหญ่ๆก็มีเนาะค่ะ ค่ะ นี่คือเปลือกหอยเนาะค่ะ อันอันนี้เดี๋ยวย่าจะลองหงายขึ้นนะคะ โอ้อันนี้ค่ะ อันนี้สิมีสีน้ำตาลติดอยู่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ตลอดชายทะเลเนาะค่ะเนาะ แต่ยายมองแล้วสวยงามเป็นศิลปะเนาะค่ะ นี่ค่ะ นี่อีกเนาะค่ะเนาะ ขาว งามเนาะค่ะ โอ้ย อันนี้สวยค่ะ นี่สวยมากเลยค่ะ
บาง แดงใช่ไหม
ขาวใส
จะไม่ตื่นเหรอ
คือมุกเลยเนาะค่ะนี่
เดี๋ยวก็ออกมาเขา
สวยมากเลยค่ะ
ตรง แผลอยู่ข้างบน
ไปต่อเนาะค่ะเนาะ
แล้วเมื่อคืนผมไปนั่งกิน
อืม อันนี้ก็
เขาบอกอยู่ว่า
สวยอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะ
จะบอกว่าพี่ต้ม หันแม่พิมพ์
อ่าแม่พิมพ์แม่พิมพ์หาแม่พิมพ์แล้วกลับมา
ขาว อมฟ้า โอ้ มีเหลือง
สองคนเล็กก็หมดขวดแล้วน่ะ
นี่ค่ะ อันนี้อมฟ้าเนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยวก็ตื่นแล้วว่ากินข้าวเช้าจากเจ็ดโมง
อันนี้ก็สวยค่ะ
สาวตื่นแล้วแหละตอนนี้ผมว่ากำลังแข่ง
สวยมากเลยค่ะ อันนี้จะ ขาวโพลน อันนี้จะ
จะข้างเดี๋ยวเราลูก
เทาอมฟ้าเนาะค่ะเนาะ
เออเบียร์
อันนี้ขาว โอ้ สวยสวยสวย
ออกทะเล
อันนี้ก็ขาวจั๊วะเลยค่ะ สามสีเนาะค่ะเนาะ สวยงามมากค่ะ ยายไปเห็น อ่า ตัวใหญ่ๆอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ยายจะลอง อันนี้ก็สีเทาสวยสวยค่ะ เทาอมฟ้าพี่น้องจ้า สวยน้ำยายบ่ อุ้ย น้ำเพิ่นขึ้นมาเกือบถึงยายลี่ อันนี้ก็สวยค่ะ อันนี้ยายลี่หงายขึ้นเนาะค่ะ คันล่างดีๆคือสิงามเนาะค่ะ เดี๋ยวยายลี่สิ แต่ว่าอันนี้ยายชอบชอบ อันนี้สวยมากเลยค่ะนี่ เทาฝ้าเหลืองเนาะค่ะเนาะ เป็นสามสีใน นี่ตัวเดียวกันเนาะค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ขาวนะคะ นั่นนะค่ะ ธรรมชาติสวยงามมากเลยค่ะ แต่ว่ายาย ยายอยากเก็บไปอยู่ แต่ว่า พอยายบอกว่าไปไสมาไสอย่าไปเก็บ ของตรงนั้นมาเนาะค่ะเนาะ อุ้ย สวยสวยค่ะ ยายสิเอาอันนี้ไปล้างอยู่ อุ้ย พระเจ้าช่วยขึ้นมาฮอดข้างบน อันนี้เพิ่น นี่ สองอันนี้ก็สวยสวยเนาะค่ะ อันนี้เพิ่นบ่ได้ผ่านการขัดปานใดเนาะค่ะ แต่ก็ธรรมชาติเพิ่นก็สวยงามเนาะค่ะเนาะนี่ อันนี้ออกน้ำตาลเนาะค่ะ ว้าว สวยเนาะค่ะ พาพี่ๆชมมาหลายนาทีเกินไปแล้ว ยายขอจบคลิป ชมหอย แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวพี่ๆสิเบื่อ สวัสดีค่ะ